ครับสวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็ เป็นการต่อท่อน้ำ จากบ่อบาดาล2บ่อครับ ดูด2บ่อ แต่ว่าปั๊มตัวเดียวครับ ก็ทดลองต่อ ท่อดูดออกมา2ท่อเลยครับแต่ว่าท่อ เป่าอากาศท่อเดียว ครับทดลองต่อว่าเพราะว่าบ่อนี้จากที่ช่างเขาเจาะ เขาก็บอกว่ามันคนละ สายกัน น้ำคนละสาย เราก็เลย จัดการต่อ2บ่อร่วมกับ ปั๊มตัวเดียวครับ นู่นบริคนรอ ก็นำท่อมาแล้วครับตอนนี้ นำท่อมาต่อเพิ่มครับ แต่คนเดียวถือกระติกน้ำถืออะไรมาพร้อมครับนี่สวนมะนาว ครับ เนี่ยก็รอมาแล้วตอนนี้ นำท่อมาพร้อม นี่มะนาวเก็บได้ก็ลูกโตๆทั้งนั้นเลย ลูกมาเลย เราก็ต้องต่อน้ำเพิ่มลดให้เขาใช่ไหมพอไปได้ น้ำเยอะๆหน่อย นู่นครับ ครับ ก็ จบเดี๋ยวเราก็ขุดท่อมาเชื่อมกัน แล้วก็ได้น้ำเพิ่มขึ้นกว่าเดิมครับเพราะบ่อนี้มันคนละที่กัน 55 บาทก้อนหนึ่ง นี่ครับสวนมะนาวแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองทดลองเปิดน้ำลดดูว่า ปริมาณน้ำที่ได้เยอะกว่าเดิมไหมครับ เพราะว่าตอนแรกบ่อเดียว ได้น้ำน้อยแต่มะนาวราคาแพง เราก็ต้องลงทุนเพิ่มครับลงทุนเพิ่มเพื่อที่จะได้น้ำเยอะกว่าเดิม นะครับเยอะ ตอนนี้เขาก็มาสั่งมะนาวอีกเขามาสั่งมะนาว ขาดน้ำสักนิดครับเพราะว่า เรา รดน้ำไม่พอเพียงพอ เลยแห้งเพราะบ่อบาดาลเรา มีบ่อเดียว สูบขึ้นบ่อเดียวแต่เราเจาะไว้2บ่อ นะครับเริ่มสุกแล้วครับอันนี้ลูก3 บาท 3 บาทกว่า ก็ขึ้นไปตาม ความแห้งแล้งครับเพราะฝนไม่ค่อยตกช่วงนี้ เราก็ต้อง ใช้การ รดน้ำครับที่นี่ก็ต้องเจาะบ่อบาดาล เอา ครับ ส่วนหวาย ก็ขายได้แต่ว่าขาดน้ำเหมือนกันครับ เราก็ต้องเจาะ เพิ่มบ่อให้เขา นะครับ เนี่ยหวายก็แห้ง ครับ กล้วย ผลผลิตก็เริ่มจะออกลูกครับแต่ว่า รู้สึกว่าจะขาดน้ำไปครับ เดี๋ยวผมจะทดลอง ต่อดู ว่า จะได้น้ำเยอะกว่าเดิมเท่าไหร่ เดี๋ยว ก็จะ ถ่ายให้ท่านชมครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จ ครับ เอ้ยเยอะไหมวันนี้มะนาวเยอะไหมเนี่ย
เยอะอยู่
ได้เยอะนะ
พอได้ขายช่วงนี้มัน
โอ้โหลูกใหญ่จริงเลย
ขายดีหน่อย ลูก ตก3 บาทแล้วทุกวันเนี่ย 3 บาทกว่าแล้ว
3 บาท 3 บาทกว่า ดอกก็เยอะ
มันก็ออกดอกตลอดอยู่นี่
โอ้หลายต้นนะ20กว่าต้นใช่ไหมโอ้ดูเจ้านี้ พันธุ์นี้ลูกใหญ่จริงผม
ลูกใหญ่
พันธุ์ใหญ่มากลูกนี้พันธุ์นี้ ผมก็เห็นนี่แหละ
นี่โอ้
ลูกใหญ่มะนาว ที่อื่นมันเล็กๆอันนี้ได้เด็ดได้อะไรดี นู่น ดูลูก
ดู
ใช่นี่ขนาดเก็บทุกวันนะเก็บทุกวัน
ได้จิบดูวัน
เก็บบ่อยทุกวันนะขายครับ
แต่ถ้าลูก
โอ้ กล้วยนู่นช่อใหญ่เลย
จะหาบันไดมาขึ้นมัน
บันได5ขั้น บันไดมันก็นั่นอีกแหละ
บันได
บันได
ไม่ต้องเอายาวเอาพอ อันนี้เรา
ขึ้นเก็บแบบไหนอ่ะ แล้วปกติเราพ่อใหญ่ก็ใช้ไม้บิดเอาเขี่ยเอา
แค่นั้นแหละแต่มัน
บันไดขึ้นแล้วขึ้นตรงกลางขึ้นไม่ได้ไงทีนี้
ตรงกลางมัน เราไม่ต้องนี่หรอกบอส
เอาเก็บริมๆมันนะ
เก็บนี่
อ๋อลูกดำบ้างลูกโอ้ลูกนี้สุดยอดจริงสวยจริงๆนะ
ดอกเลยดอก
โอ้ยแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะ <laughs> ไม่ได้โอเคครับ โอ้ยเก็บไปเลยครับเดี๋ยวไปต่อท่อน้ำ เพื่อจะลดสวนมะนาวต่อครับ ครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะถ่ายทำให้ดูต่อนะครับสวัสดีครับ